ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องอิแตะ พาซิ่งครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายมื้อครับ คลิปนี้ก็ติดธุระครับ มาถ่ายเฮ็ดงานกระจกอลูมิเนียมครับนี่ ติดตั้งงานกระจกอลูมิเนียมเนาะ มาทำวันนี้ก็เท่ากับทำคนเดียว หรือว่าอยู่สองคนเนาะ กั้นห้องครับนี่ ถ้ามันไม่ชัดยังไงต้องขอโทษขออภัยนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟสว่างดูก่อน อันนี้ก็ทำกั้นห้องครับ เมื่อวานกับวันนี้ 2 วันแล้วครับ เพราะว่างานเปลี่ยนแปลงใหม่อีก พอดีเจ้าของเขาเปลี่ยนแปลงใหม่ นี่ก็อยู่กับบ่าวสัญญา ช่องหยังกะ บอกคำฝอยเนาะ
ท้าวคำฝอย
เออ ท้าวคำฝอยบ่
บักหล้าคำฝอยครับ บักหล้าคำฝอย
อันนี้ก็เป็นประตูครับ สูงแฮงครับนี่ประตู ตอนนี้ก็ให้ลูกพี่เพิ่นจัดการไว้ก่อนครับ เพราะว่าเพิ่นไปซื้อของมาครับ ผมก็จัดผู้เดียวแล้ว ให้ผมได้พักแหน่ จัด
ที่ อยู่ข้างล่างของพยาบาลมีเตียงให้นอนเลยครับ
ที่คั่นอยู่นี่ก็ต้องใส่ลูกฟูกคือกันครับนี่ ที่คั่นไว้นี่คือจะใส่ลูกฟูกเนาะนี่ เป็นชุดประตูครับนี่ สูงยาวเขาดีครับนี่
เอ้า ว่าซั่น
เอ้า งานเข้าแล้ว คุณไปวัดตรงไหนมาอีก
นี่แหละ มัน 98 มันใส่
เออ อะไรของคุณ
กินใหม่
โอ้ นอ โอ้ กล้องมันยืดโฟกัสจะไหน ขอโทษขออภัยนะ ปล่อยเฮ็ดอยู่ผู้เดียวครับ เพิ่นเฮ็ดไป ตอนนี้ลูกฟูกกะเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ เหลือใส่กระจกกับชุดประตูเนาะ อันนี้ก็ช่องกลางนี่ก็จะเป็นกระจกครับ ถ้าภาพมันดึงมาเป็นโฟกัสแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ เพราะว่ามันอยู่ในที่ห้องโถงครับ นี่ครับมันเป็นน้ำภาพที่แล้วก็กล้องมันจะโฟกัสเนาะ ชุดนี้ก็บ่แพงปานใดครับนี่ ชุดนี้ก็จะตกอยู่ราวๆ 20,000 กว่าถึง 30,000 เนาะ ลูกฟูก ตอนแรกคิดว่าจะใส่กระจก หน้า 48 60 เนาะ พอดีเจ้าของเขาอยาก มันใหญ่เกิน เขาว่ามันใหญ่เกินก็เลยต้อง ทำชุดบานตายข้างละ2ครับ
รถไฟรถไฟ
ลดไซส์กระจกลงมาอีกแล้วก็
30
เอาประตูให้มันเล็กกว่าเก่าอีกครับเนี่ยประตูก็จะเป็นช่องเล็กๆเล็กกว่าเก่าอีก นี่ก็ เป็นกั้นห้องโถงครับห้องโถงของ กล้องทำไมมันดึงโฟกัสอย่างเงี้ยเนาะไม่เข้าใจ เป็นภาพสะท้อนหรือยังไงก็ไม่รู้ นี่ครับ ด้านบนก็ยิงเป็นลูกฟูกครับนี่กั้นห้อง เอากั้นห้อง VIP ก็ วันนี้ก็ทำคนเดียวครับ หัวหน้าใหญ่ไปซื้อของอีกก็เลยต้อง หัวหน้าใหญ่ก็เพิ่งมาเนาะ เขาจะกั้นห้องนี้ไว้ครับเนี่ยห้องโถงชุดเนี้ย ห้องโถงชุดเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะนี่ที่กลั่นมานี่ก็จะเป็น บานสวิงครับนี่บานสวิง ชุดนี้ ก็ แต่ใหญ่อยู่ครับชุดเนี้ย ชุดนี้ก็จะใหญ่อยู่ก็ใครสนใจติดต่อได้ครับบ่าวสัญญาถาวร สนใจติดต่อได้ครับที่เสื้อเบอร์โทรที่อยู่กับ คลิปของบ่าวสัญญาเนาะ นี่ ก็ ใกล้จะเลิกงานแล้วครับแต่ว่าทำ ประตูก่อน ทำชุดประตูก่อนเนี่ยครับ วิ่งล้อบนครับ ใช้ รางเนี่ยครับเป็นรางวิ่งล้อบนเนาะ ด้านล่างก็จะโล่ง มีเนียมก็ บอกยี่ห้อ ไม่บอกยี่ห้อก็แล้วกันเนาะนี่มีเนียมเกรดสีแดงก็มีเนียม ใช้อยู่ยี่ห้อนี้ครับ มีเนียมก็ใช้อยู่ประมาณนี้ยี่ห้อนี้ ก็ ล้อก็จะเป็นล้อกล่องชุดแบบนี้ครับนี่ ล้อวิ่งด้านบน แกะให้ดูเนาะ นี่ครับ ล้อก็ จะประมาณนี้ครับล้อชุด นี้ นี่คือใส่วิ่ง ประตู ชุดนี้ครับวิ่งล้อบนครับ วิ่งล้อบนเนาะ ห้องโถงเขาก็ใหญ่ครับนี่ เป็นห้องโถงใหญ่เลยฟ้าหลุม ประตูก็จะเป็น2บาน ครับ นี่แหละครับช่องประตูก็ประมาณนี้นะครับนี่ ด้านบนด้านล่าง ตรงประตูก็เป็นลูกฟูกเหมือนกันขั้นใส่ลูกฟูกเหมือนกันครับประตู จะมองดูก็อยู่ประมาณ6ช่อง ประมาณ6ช่องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเพราะว่า เดี๋ยวทำงานอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ นี่คืองานประจำของช่องอิแตะพาซิ่งเนาะ ลูกพี่ใหญ่มองหน้าคืองานประจำของผมเองครับงานกระจกมิเนียมมากับ บ่าวสัญญานี่แหละครับก็คือเป็นงานประจำที่ทำอยู่กัน2คนนี่แหละครับบางครั้งเพื่อนว่างก็มาช่วยกันบ้าง นี่แหละครับงาน ของผมที่ทำอยู่ ประจำเนาะ ช่วงมีงานผมก็ได้ทำบ้างมีตังค์ใช้บ้าง ก็จะถ่ายคลิปลงพอแล้วใครสนใจก็ติดต่อได้เนาะ ให้ดูว่างานที่ อาชีพประจำที่ผมทำก็คืองานกระจกมิเนียมเนาะ ถ้าว่างก็จะไปขับรถรับจ้างบ้างถ่ายคลิปรถดำรถไถบ้าง แต่งานประจำปกติที่ทำกับเพื่อนก็อยู่นี่แหละครับ กระจกอลูมิเนียมนี่แหละครับงานประจำผม ก็ให้แต่เขาจ้างเนาะก็ทำทุกอย่างเลยครับที่เขาจ้างงาน ก็เป็นลูกจ้างก็ไม่ผิดอะไรเนาะไม่ได้เป็นเถ้าแก่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ